ดังนั้น เราจะเห็นว่าครูบามีมีวัดปฏิบัติต่างจากพระรูปอื่น จารีตของล้านนาจารีตของท้องถิ่นในยุคนั้นว่าเมื่อมีผู้ชายที่เป็นลูกเนี่ย เอ่อเพื่อจะได้เกาะชายพระเหลืองก็เอาไป บวชเป็นสามเณรถ้าอายุถึง ยี่สิบเอ็ด ก็เอาไปอุปสมบทหรือเป๊กเป็นตุ๊ก ก็จะได้เกาะชายพระเหลืองถือว่าหนึ่งได้เรียนด้วยสองได้บุญตามลูกที่บวชด้วยนะครับ ดังนั้นเมื่อถึงใกล้เข้าพรรษาก็จะนิยมว่า ครูบารูปไหนที่มีชื่อเสียงที่มีศีลาจารวัตรดีที่ที่มีวัดปฏิบัติดีเป็นที่เลื่อมใสของคน คนทั่วไป แล้วก็สำนักวัดนั้นก็เป็นสำนักที่ให้ให้การศึกษาให้ความรู้โดยเฉพาะอักขระล้านนาเรื่องของตำรายาเรื่องของหมอดูนอกจากนี้ยังก็มีวิชาการก่อสร้างด้วยนะครับวัดเวลามีงานก็พระ หรือสามเณรนี่ก็ได้ฝึกการก่อสร้างไปด้วยบางรูปถึงกับเป็นศาลาในในตอนหลังนะครับอันนี้วิชาความรู้ต่างๆก็อยู่ในวัดวัดก็เป็นที่นิยมที่คนจะนำลูกไปบวชเรียนอยู่ในยุคนั้นด้วยนะครับ ดังนั้น เมื่อใกล้ฤดูเข้าพรรษาเนี่ย ก็มีคนขอให้ครูบาบวชให้ในยุคนั้นเราก็รู้อยู่ว่าการปฏิรูปการปกครองของเมืองฝ่ายเหนือนั้นเขาได้ตั้งแขวงขึ้นที่แขวงนี้ก็มีเอ่อก็มีหัวหน้าแขวงคือเทียบเท่ากับนายอำเภอ แล้วก็เจ้าคณะ แขวงนี้ก็คือ เจ้าคณะอำเภอ ฝ่ายวัดกับฝ่าย บ้านเมืองก็มีนายอำเภอกันกับเจ้าคณะอำเภอ ครูบาก็เคารพ กฎหมายนะครับครูบาก็ทำหนังสืออาจจะเป็นตัวเมืองก็ได้นะเขียนไปถึงเจ้าคณะแขวงลี้ว่าจะขออนุญาตอุปสมบทจะขออนุญาตบรรพชาสามเณรเพราะว่าฤดูเข้าพรรษาใกล้มาแล้ว แล้วก็คนเอาลูกชายเนี่ยมาฝากเป็นศิษย์เพื่อหวังว่าจะได้บวชเรียนอยู่ในสำนักวัดบ้านป่าปรากฏว่า ทางเมืองลี้เนี่ยก็ไม่ได้ให้คำตอบอะไรมาครูบาก็จวนเจียนก็อาจจะเหลืออีกวันสองวันหรืออะไรพรุ่งนี้จะเข้าพรรษาแล้วถ้าหลังจากนั้นไม่ได้รับการสมาทานเข้าพรรษาของคนที่จะบวชดังนั้นครูบาก็บวชไปตามไปตามจารีตนะครับ วัด ในยุคนั้นจึงขึ้นอยู่กันกับโครงสร้างในคณะสงฆ์ถ้าเป็นอุปัชฌายะก็เป็นเจ้าอุปัชฌายะใหญ่ภายในท้องถิ่นนี้แต่งตั้งให้ ครูบารูปนี้เป็นพระอุปัชฌายะ แล้วก็ระบบหัววัดก็มีหัววัดต่างๆมารวมกัน เจ็ดแปด วัดก็รวมเป็นเป็นหนึ่งหัววัดระบบการปกครองก็มีหัวหน้าหมวดอันนี้เป็นต้นดังนั้นครูบาก็ถือว่าตัวเองเป็นหัวหมวดวัดบ้านป่า ดูแลวัดที่อยู่โดยรอบอยู่ประมาณ สามสี่ห้า วัดถือว่าจารีตดั้งเดิมก็คงไม่ผิดอะไรและก็ไม่ผิดพระธรรมวินัยด้วยเพราะอะไรเพราะศรัทธาเขาเอาลูกมาขอให้ครูบาบรรพชาหรือบวชให้หรืออุปสมบทให้เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของพระหรือเป็นหน้าที่ของวัด ที่ต้องให้การดูแลและก็ตอบสนองความต้องการในการที่จะเอาลูกหลานมาบวชเรียนอยู่กันกับวัดบ้านปางครูบาก็บวชไปเลย ปรากฏว่าเป็นเรื่องทันทีเลย ดังนั้นด้วยเหตุการสื่อสารที่มันห่างไกลกันเนี่ยก็ทำให้การสื่อสารทำความเข้าใจเนี่ยเอ่อกันกับฝ่ายปกครองของทั้งฝ่ายพระสงฆ์กับฝ่ายอำเภอเนี่ยอาจจะคลาดเคลื่อนทางโน้นก็เริ่มมองว่าหนึ่งเอ๊ะ ทำไมไม่ขออนุญาต ทำไมไม่อยู่ภายใต้การปกครองของระบบโครงสร้างสงฆ์แบบใหม่คือแบบมีเจ้าคณะอำเภอแต่ว่าครูบาถือว่าครูบาถือจารีตว่าครูบาเป็นหัวหมวดวัด บ้านปาง ครูบาขึ้นอยู่กับเก่าอุปัชฌายะวัดบ้านห้องหลวง ดังนั้นพระสงฆ์เหล่านี้คือผู้ ผู้ถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นผู้บังคับบัญชาของครูบา ตามจารีตดั้งเดิมแต่ทางฝ่ายนู้นเขาไม่ยอมไม่ยอมก็เกิดเขาเรียกว่า ในทางภาษาทางด้านศาสนาเรียกว่าการต้องอธิกรณ์ก็คือการกล่าวหาว่ากระด้างกระเดืองครูบาก็ต้องอธิกรณ์ว่าขัดขืนบวชโดยไม่ได้รับอนุญาตอันประการที่สองมีการวิเคราะห์ในตอนหลังว่าพ่อครูบาไม่เหมือนคนอื่นคนก็ต้อง ตั้ง ข้อสันนิษฐานว่าเอ๊ะเกิดจากการอิจฉาริษยาหรือเปล่าเพราะว่าวัดลี้หลวงเนี่ยมีคนไปขอบรรพชาอุปสมบทน้อยมาก แต่วัดบ้านปางเนี่ยโอ้เต็มวัดเลยมันก็เกิดการเปรียบเทียบ อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นว่าคนคนไหนเนี่ยถ้าถูกรังแกก็จะเกิดความเห็นอกเห็นใจ เขาไปถูกรังแกหรือเปล่าดังนั้นชื่อเสียงของครูบาก็เหมือนกับขมิ้นนะครับยิ่งทุบมันยิ่งเหลืองยิ่งถูกกระทำมันก็ยิ่งกระจายออกไปโดยคำเล่าลือ คำเล่าลืออย่างนี้ออกแล้วไปใหญ่เลย ครูบานี้ถ้าจะเป็นผู้วิเศษนะ ก็มีคนเอาไปเล่านะครับว่าตอนครูบาเกิดนะแผ่นดินไหวนะเลยชื่อว่าอินเฟือนหรือฟ้าลั่นโอ้เล่าต่อไปอีกต่อมาว่าครูบาเนี่ยเป็นตนบุญได้รับ ดาบสลีกันชัยหรือดาบ ดาบอาญาสิทธิ์จากพระอินทร์ โอ้เล่าลือกันไปใหญ่เลย มันฟุ้งกระจายไปเลยสังคมยุคนั้นเราก็รู้อยู่ว่าข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกกรองจริงหรือเปล่าไหนไปพิสูจน์ดูซิอะไรนะมีดาบไหม อ่าเล่าถึงว่าครูบาเนี่ยเหาะเหินเหาะเหินเดินอากาศรูปเดียวตนเดียวนะที่ไม่ฉันเนื้อสัตว์นะ แล้วก็ฉันมื้อเดียวนะ โอ้ยิ่งต่างจากพระรูปอื่นๆเลยประเด็นสำคัญที่มีข้อถกเถียงกันว่ายุคนั้นน่ะพระ ฉันสองมื้อหรือมื้อเดียวเนี่ยเป็นจารีต ดั้งเดิมหรือเป็นจารีตที่มาทีหลัง พระจำนวนหนึ่งเนี่ย มีวัดปฏิบัติแตกต่างกันออกไป วัดปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยก็ต้องปรับให้กันกับจารีตท้องถิ่นด้วย พุทธศาสนาแต่ละแห่งที่เผยแผ่ออกไปตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนกระทั่งจนกระทั่งถึงบัดนี้ มันได้ มันได้ถูกกล่อมเกลา มันต้องมันได้ถูกปรับเปลี่ยนมาเพื่อให้ เพื่อให้ พุทธศาสนามันอยู่ได้ การฉันมื้อเดียวหรือฉันสองมื้อหรือฉันสามมื้อเนี่ย เท่าที่จากข้อมูลสัมภาษณ์นะครับ ในล้านนาเราเนี่ยไม่ได้ถือเคร่งครัดนักในเรื่องที่จะฉันกี่มื้อ แต่ครูบากลับไปฉันมื้อเดียว ซึ่งมันต่างจากรูปอื่นที่ฉันสามมื้อ ผมบวชเมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับ เมื่อเท่าไหร่ หกสิบ กว่าปีที่แล้ว ครูบาที่บวชผมเนี่ยฉันสามมื้อ ชื่อครูบาคันธา เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับ ที่พระบ้านนอก พระในชายขอบฉันสามมื้อ เย็นมาก็กลับไปบ้านก็ไปกินข้าวกันกับครอบครัวแล้วก็กลับมาวัด ผมก็เหมือนกัน อันนี้ต้องต้องยอมรับคณะเป็นสามเณรนะครับ อยู่ที่วัดกับครูบาคันธา ครูบาคันธาก็กินสามมื้อ กินสามมื้อต่อหน้าครูบาพรหมาวัดพระบาทละ ซึ่งครูบาพรหมาวัดพระบาทถือฉันมื้อเดียวอ่ะ แล้ว ครูบาคันธาซึ่งเป็นที่เคารพของครูบาพรหมาวัดพระบาทเนี่ย ก็ก็นั่งอยู่นั่นแหละ ครูบาก็สนทนาธรรมกันในตอนเย็นนะ ครูบาก็ ฉันข้าวเย็นอยู่ ครูบา ครูบาวัดพระบาทก็ยอมรับไม่ว่าอะไร เพราะอะไร ถือว่ามันเป็นจารีตท้องถิ่นที่ปฏิบัติกันมานาน อันนี้พูดถึงประเด็นการฉันกี่มื้อนะครับ ดังนั้น ศีลของสามเณรข้อที่หกคือวิกาลโภชนาเนี่ย ก็คือห้ามฉันหลังจากเที่ยงวันไปเนี่ย น่าจะมาจากสิ่งที่มาภายหลัง มันน่าจะมาจากอรรถกถาที่มีการ สังคายนาว่า เออ เพื่อไม่เป็นภาระแก่สังคมแก่ชาวบ้าน ก็ฉัน สองมื้อ ถ้าเคร่งกว่านั้นก็มื้อเดียว อันนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือสิ่งที่จะแทรกเข้ามาว่าจารีตสงฆ์แบบโบราณเนี่ย มันมีความหลากหลาย ทะไลลามะเข้าใจถึงความต่างความหลากหลายของสายทานธรรมที่หลังจากพุทธปรินิพพานแล้ว มันแตกออกไป มันตีความออกไป มันไปปรับตัวเข้ากับสถานที่ใดที่หนึ่ง ดังนั้นทะไล ทะไลลามะถือว่าเป็นพระสงฆ์ฝ่ายมหายานรูปหนึ่งที่เข้าใจถึงการปรับตัวของพุทธศาสนาจากอดีตถึงยุคปัจจุบัน ก็เลยเขียนหนังสือเล่มหนึ่งมา ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า หนึ่งศาสดาหลายสายทานธรรม เป็นหนังสือเล่มนี้ดีมาก ถ้าถ้าท่านผู้ฟัง สนใจก็ลองไปหาอ่านดู จะได้เข้าใจพระพุทธศาสนาในยุคนี้ได้มากขึ้นนะครับ